มาแล้วมาแล้วนี่มาแลยอะออกมาแล้วเอ้ยอ,อ้าวเฮ้ยเอานี่ให้เบิรงกกอนเอาของแถมให้เบิรงกกอนนีอยู่สามอย่างเนาะอันที่หนึ่งแมนแมนอันเชียนคลิปพันดามของฟิเลิปอ่าอันนี้เป็นอย่างวะอ้าบัตรประกันสินค้าอืม ของฟิเลตไทยแลนด์เนาะอันนี้เอาไว้ก่อนนี่อินงของฟิเลตอย่างวะอัตลตร้าแม็กเทอร์โบนาโน66พาสเนาะอืมนี่ไดาเป็นอิ่งสายบุกเที่์รียบากระด้างตบมันตัวนี้ต้องลองอันสุดท้ายแล้วแมนอันนี้อีอย่างวะฝาซิดหน้าบบวะเบื้องดูคือถุงตีนตีบาเดนดี่ยเบื้องลสิอ่ามันเป็นทรงใส่ไม่ เป็นแบบนี้ดีเนาะมันกันโปกกันอย่างเป็นผ่างสิสกกเวลาใส่กระเป๋าใส่ังไอของเขามาแล้วอ้านี่เป็นไงทีเจพันพาวเวอเนาะมาขั้นตอนจุดท้ายก็คือเขามากวดสอบเบิงสภาพสินค้าของเฮาที่เขาสั่งมามันโอเคหรือว่าเต็มร้อยบอ่โอ้งามเว้งงานสีโคตรเนียมเลยโบมีเนาะ บโบมีถือว่าโอเคเนาะบบยตำนี้บยได้ส่งคืนบบได้ส่งกลับอือส่งสิมันอยู่นังสิคะคะคาคาคา,า,ามานี่ยทุกคนอ่ะแล้วก็ครอบใจเสื้อดาลอนแบนเนาะสปอนเสื้อให้งามงามเนาะมากหลายขอตวัวไปขึ้นเอ็นไหมก่อนทุกคนไปคับ